สวัสดีค่ะ วันนี้เข้ามาในตลาดกันนะคะ เวลาบ่าย 3:20 นาทีนะคะ เวลาบ่าย 3:20 นาที มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราพอจะเข้าออเดอร์ได้ไหมนะ ไปดูคู่เงินอื่นๆกันด้วยนะคะ NU มีแล้วนะ UI ยังนะคะ AC มีแล้ว UC มีแล้ว GU นะคะ EJ นะคะ UH โอเค น่าจะพอเท่านี้ก่อนนะคะ ขอเคลียร์แนวก่อนนะคะ เคลียร์แนวก่อน เทรนเป็นเทรนขาลงชัดเจนมากนะคะ เทรนเป็นเทรนขาลงชัดเจนมาก ชัดมากเลยนะ ชัดมากเลย มาที่แนวรับนะคะ แนวรับที่โซนเส้น grid นะคะ แล้วก็พักตัวนะคะ มาที่โซนแนวรับเส้น grid แล้วก็พักตัวนะคะ แตะที่แนวรับนะคะ แตะที่แนวรับแล้วก็พักตัวนะ โอเค แนวด้านแนวกรอบ sideway อีกกรอบหนึ่งคือที่เขากำลังเล่นอยู่นะคะ เป็นแนวนี้นะคะ แนวนี้นะคะ แนวนี้นะ แนวนี้เป็นแนวที่เคยผลักกราฟลงนะคะ เป็นแนวต้านนะคะ แนวต้าน พิมพ์ตีไว้ที่ยอดนี้ด้วยนะคะ ตีไว้ที่ยอดนี้ด้วย เคยส่งกราฟลงนะคะ เคยส่งกราฟลง แนวซ้อนที่อยู่ด้านล่างนะคะ แนวซ้อนที่อยู่ด้านล่างก็ใกล้เหมือนกันนะ ขอดูแนวก่อนนะคะ ว่าเราจะตีแนวไหนได้ดี โอเค ตีรับนี้นะคะ รับนี้ส่งลงนะคะ เทลงโซนนี้ โดนเทลงมาแล้วนะคะ โดนเทลงมาแล้ว โดนเทลงมาแล้วนะคะ แต่ไส้ยาวมากเลยนะ ไส้ยาวมากเลย ข้างล่างเป็นแนวรับนะคะ ข้างล่างเป็นแนวรับนะ ของโซนนี้นะคะ ของโซนนี้เคยรับราคาไว้ได้กรอบไซด์เวย์พักตัวกรอบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดู 5 วิกันว่าวันนี้กราฟเป็นปกติไหมนะคะ แท่งเทียนเป็นปกติไหมนะ ไม่ปกตินะคะ ไม่ปกตินะ ดูจุด 5 วินี่ 15 วินาทีนี้เขานิ่งแบบนี้ โอ้ น่ากลัวนะคะสำหรับ UH นะคะ ขอปิดเลยนะ UH นะ ดู 5 วิของคู่เงินอื่นกันบ้างค่ะ ถ้าเราเปิดดูแล้วไม่น่าเทรดเราก็ไม่เทรดนะคะ คู่เงินนี้ก็เป็นกระปิดกระปอยนะ มีแกปกระโดดด้วยนะคะ เป็น sideway เรียงเลยอะค่ะ คือ sideway เรียงเลยเรียงเลย เนี่ยค่ะ เรียงเลยเป็นสร้อยคอเลยนะคะ เป็นสร้อยคอเลย ไม่มีแนวรับแนวต้านอะไรให้เห็นชัดเจนเท่าไหร่นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เรามาตีแนวนี้กันนะคะ เดี๋ยวเคลียร์แนวก่อน แนวนี้นะคะ แนวนี้เป็นแนวรับเก่านะคะ แนวนี้เป็นแนวรับเก่า แนวซ้อนอยู่ด้านบนนะคะ แนวซ้อนด้านบน แนวซ้อน หลักๆ คือแนวนี้นะคะ แนวนี้ แนวนี้ตรงกับแนวนี้พอดีเด๊ะเลยนะคะ เทสแนวแล้วด้วยนะคะ ไม่พ้นขึ้นไม่ได้นะ เราก็ลงมาส่งขึ้นต่อนะคะ โอ้ ข้างบนก็แนวซ้อนนะ ตรงนี้แนวซ้อนนะคะ มีโอกาสเสี่ยงถ้าพิมจะกดซื้อขึ้นนะคะ กรณีพิมกดซื้อขึ้นเพราะว่ากรอบ sideway เขาเล็กมากค่ะ กรอบ sideway เขาเล็กแค่นี้เองค่ะ แค่นี้เองนะคะ เคยรับเก่าเป็นต้านใหม่ เมื่อกี้ว่าจะซื้อขึ้นแล้วไม่เป็นไรค่ะ เขายืนบนแนวนี้พอดีเลยนะคะ แนวของแนวรับนะคะ แต่มีความเสี่ยงที่จะโดนเทลองมาดูว่าแนวที่เราตีไว้จะ ดันราคาลงได้หรือเปล่านะ เป็นกรอบ sideway เล็กนะคะ กรอบ sideway เล็ก ดูค่ะ เรียงกันอย่างนี้เลย อันนี้ก็แนวซ้อนอีกแนวหนึ่งนะ ที่รอดีดเขาลง แนวซ้อนนะคะ แนวซ้อน แนวซ้อนเป็นขั้นบันไดเลย นี่ก็แนวซ้อน ปิดใต้แนวไหม ปิดใต้แนวน้ำเงิน อ้าว แนวซ้อนนี้ทำงานอยู่นะคะ ใต้แนวน้ำเงินเป๊ะเลยนะ เยี่ยม ตีแนวได้ดีเลยนะคะ เราตีแนวแล้วเราลองดูเทสดูการวิ่งของเขาค่ะ ว่าเขาจะวิ่งยังไงนะคะ การวิ่งของเขาจะเป็นตัวบอกค่ะว่าแนวที่เราตีนั้นดีหรือไม่นะคะ ถ้าแนวที่เราตีนะ เรามั่นใจได้เลยนะ เราจะกดขึ้นจะกดลงอะไรยังไงก็ ดูที่แนวเรานี่แหละค่ะ ว่าเราตีแม่นมากน้อยแค่ไหน มีรีเจ็คด้วยเนาะ แนวรับนี้นะคะ แนวรับย่อยนี้นะคะ แนวนี้นะ แนวต้านนะคะ เคยรับได้ แล้วก็เคยต้านได้นะคะ ตีเนื้อตีไส้ของโซนนี้ด้วยนะคะ สัมพันธ์กับแนวนี้นะ โอเค ยึดแนวนี้เป็นหลักนะคะ ตอนนี้เข้ามาที่แนวรับ แล้วก็มี reject ขึ้นนะคะ เทรนก็ยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะคะ เทรนก็ยังเป็นเทรนขาลงอยู่ ลงมาลึกๆค่ะ ลงมาลึกๆ มีโอกาสซื้อขึ้นได้ แต่ต้องลงมาลึกนะคะ แนวซ้อนเยอะค่ะ แนวซ้อนเยอะสำหรับคู่เงิน AC ค่ะ คู่เงิน AC แนวซ้อนเยอะนะคะ ปล่อยเขาก่อนนิ่งมากเลยค่ะ ขอดู 5 วิหน่อย ทำไมกราฟนิ่งจังเลย โอ้โห ดูค่ะ โดจิเล็กกระจี๊ดเดียว ขึ้นต่อนะคะ ขึ้นต่อ เยี่ยม แล้วก็มาเจอแนวที่เราตีไว้ ปิดใต้แนวก็คือแนวทำงานนะคะ ปิดใต้แนวไหม อ้าว ทะลุขึ้นได้เฉยเลย กรอบราคาวิ่งอยู่ด้านบนนะคะ กรอบราคา มีกรอบราคาให้เขาวิ่งนะ มีกรอบราคาให้เขาวิ่งนะคะ ลงมาลึกๆนะคะ ลงมาด้านล่างเลยนะ มีโอกาสซื้อขึ้นได้ แต่ต้องลงมานะคะ ตอนนี้เขาติดที่แนวต้านนี้นะคะ ต้องปล่อยก่อนนะ ปล่อยก่อนนะ เขาอาจจะโดนเทโซนนี้นะคะ ลงมาปล่อยก่อน 5 วิน่ากลัวเลยนะ วันนี้ โอ้โห ลงมาจนถึงแนวรับนี้เลยนะคะ แนวรับล่างเลยนะ แนวรับล่างเลย เดี๋ยวบินจะตีปลายไส้นี้ไว้ด้วยนะคะ ลงมาแล้วนะคะ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว กรอบ sideway นะคะ กรอบ sideway trend เป็นเทรนขาลงด้วยนะคะ แนวรับที่ใกล้เคียงมากที่สุดคือแนวรับนี้นะคะ แนวรับนี้ ทะลุขึ้นไปแล้ว ก็จะมาเจอแนวต้านนะคะ แนวต้านนี้นะ น่าจะติดแนวต้านค่ะ น่าจะติดแนวต้าน เป็นแนวต้านของเส้นกริดนะคะ มีเส้นกริดด้วย แนวต้านย่อยนะคะ แนวต้านย่อยต้านราคาไว้ เราดูค่ะ เทก็เทลงมายาวเลย แนวรับนี้นะคะ กรอบ sideway นะคะ กรอบ sideway เดี๋ยวขอปรับ calibrate แนวนิดนึง เอาแนวปัจจุบันที่เขาทำงานอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นกรอบ sideway นะ ข้างบนมีแนวแรงขายนะคะ ข้างบนมีแรงขาย ข้างล่างมีแรงซื้อนะ เทรนย่อยเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ เทรนย่อยเป็นเทรนขาขึ้น เขายังไม่ไปถึงแนวที่มีแรงขายรออยู่นะคะ ปิมเลยยังไม่ซื้อหรือว่ายังไม่ทำอะไรนะคะ ปล่อยดูก่อน ปล่อยไปก่อนนะ เห็นไหม เขามาที่แรงที่เป็นโซนของแรงขายแล้วอ่ะ ก็มี reject นิดนึงค่ะ รอดูกันว่าตรงนี้จะมีแรงจริงหรือเปล่า ว้าว ตอนนี้ทำหน้าที่จากแนวต้านเก่านะคะ ต้านเก่าเคยต้านไม่ให้ขึ้นนะ เป็นแนวรับใหม่แล้วนะคะ แท่งนี้ถ้าชนะปลายไส้ ชนะปลายไส้เส้นกิจมีโอกาสซื้อขึ้นแต่ตอนนี้โดนเส้นกิจเทลงมาแล้วนะคะ นี่เป็นปลายไส้ของแนวโซนนี้นะเป็นแนวโซนราคานี้นะคะ ปล่อยก่อนปล่อยก่อน โอเคพิมพ์ซื้อขึ้นไปนะคะสำหรับออเดอร์นี้นะพิมพ์ซื้อขึ้นไปนะคะ รอดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ สาเหตุที่ซื้อขึ้นไปนะคะเพราะว่ามองแล้วค่ะมองลู่ทางแล้วนะคะมองลู่ทางแล้วแนวที่เขาเล่นอยู่เนี่ยเป็นแนวของโดจินี้นะคะมองด้วยสายตานะเป็นแนวของโดจินี้นะคะโดจินี้เป็นแนวซ้อนนะคะแนวที่พิมพ์ตีไว้เป็นแนวหลักนี้นะคะแนวที่พิมพ์ตีไว้เป็นแนวหลักนี้นะ ตรงโซนของแนวนี้เนี่ยกลายเป็นจากแนวต้านเก่าทำหน้าที่เป็นแนวรับใหม่นะคะเพราะว่าโดจิยืนยันแนวปิดบนแนวนะคะปิดบนแนว โดจินี้ปิดบนแนวนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยไม่มีแนวซ้อนนะแนวซ้อนอีกโซนหนึ่งก็คืออยู่ด้านบนเลยตรงนี้เลยนะคะแนวซ้อนอีกที่หนึ่งคือตรงนี้เลยดังนั้น บริเวณนี้เป็นบริเวณที่กราฟสามารถวิ่งได้อยู่นะคะเป็นบริเวณที่กราฟสามารถวิ่งได้อยู่ถ้าจะให้พิมพ์ตีนะคะจะเป็นแนวนี้ค่ะ โดจินี้นะคะ ปิดบนแนว แนวต้านนี้โดจิปิดบนแนวนะคะแล้วก็ด้านบนแนวซ้อนอยู่ไกลมีโอกาสให้เขาวิ่งได้นะคะพิมพ์เลยกดซื้อขึ้นไปนะคะเลยกดซื้อขึ้นไปน่าจะยังไม่ไปวิ่งไปถึงแนวซ้อนด้านบนนะคะถ้าวิ่งไปถึงแนวซ้อนหรือว่าราคาอยู่ใกล้แนวซ้อนด้านบนมีโอกาสจะโดนดีดลงได้นะคะดังนั้นถ้ากดซื้อขึ้นในราคาที่ไม่ดีมีโอกาสแพ้ได้นะคะออเดอร์นี้ก็เป็นออเดอร์ที่สวยงามนะคะปิดบนแนวยืนยันแนวด้วยโดจินี้นะคะแล้วก็ขึ้นต่อนะคะเดี๋ยวเก็บภาพก่อนนะคะ ปิดใต้แนวมีโอกาสโดนเทลงแล้วนะคะมีโอกาสโดนเทลงแล้วนะเพราะตรงนี้เป็นแนวซ้อนนะคะแต่ต้องลองดูนะว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะนั่นคือโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้นจะเกิดหรือว่าไม่เกิดก็ได้นะคะ แล้วแนวซ้อนเริ่มมาแล้วนะคะเขาวิ่งไปถึงโซนแนวซ้อนแล้วต้องมีแรงขายสะดุดทำให้เขาสะดุดนิดๆหน่อยๆอะค่ะถ้าแรงซื้อเขาเยอะพอเขาอาจจะทะลุขึ้นไปจนถึงแนวบนสุดได้แต่ถ้าแรงซื้อเขาไม่เยอะนะคะเขาอาจจะโดนเทโซนนี้แหละค่ะโซนแนวซ้อนนะคะที่ดีดเขาลงนะ อ้าวแรงซื้อเยอะนะคะ โอเค เก่งมากขึ้นมาจากล่างเลยนะคะส่งขึ้นไปข้างบนโอ้โห สวยงาม กรอบย่อยนะคะกรอบไซด์เวย์ย่อยนะคะ แนวด้านบนเป็นแนวต้านนะคะแนวต้านเคยต้านราคาไว้ได้นะ ตอนนี้ยืนบนแนวที่เป็นแนวซ้อนย่อยแล้วนะคะแล้วก็ผ่านทะลุแนวซ้อนย่อยโดยไม่ได้มีสะทกสะท้านอะไรเลยนะแรงซื้อเยอะมากนะคะ มาโซนแนวต้านมีแรงขายรออยู่นะ ปล่อยก่อนนะคะ โอ้โห โดจิยืนบนแนวพอดีเดะเลย แต่ว่า เขาเปิดใต้แนวแล้วก็วิ่งลงมานะ ถ้าซื้อเนี่ยคือมีโอกาสซื้อที่ปลายไส้นะคะ ซื้อที่ปลายไส้ซึ่งเป็นแนวต้านเก่านะคะทำหน้าที่เป็นแนวรับใหม่ ลงมาน้ำเงินเลยนะคะ ถึงกล้าซื้อขึ้นนะ กรอบ sideway นะคะ กรอบ sideway ไม่ลงมาก็ไม่ซื้อนะคะ ยืนบนแนวพอดีเลยค่ะสำหรับออเดอร์นี้รอดูนะคะ รอดูแท่งนี้ยืนยันนะ ว่าเขาจะปิดบนแนวไหมหรือเขาทะลุลงต่อนะคะ รอดูเขาค่ะ แรงขายเยอะเขาอาจจะทะลุลงต่อแล้วมา test แนวรับสำคัญด้านล่างเลยก็ได้นะคะ แนวนี้นะเป็นแนวรับสำคัญด้านล่างนะคะ อีกออเดอร์เดียวจบงานนะคะ อีกออเดอร์เดียวนะคะ ออเดอร์ที่2ปิมจะเทรดที่5เหรียญนะคะ ปิมจะเทรดที่5เหรียญ เนื่องจากวันนี้ดูท่าทีของเขาแล้วเขาก็ พอกดได้นะคะ เห็นไหมคะ มาที่แนวใกล้เคียงกับโซนแนวต้านมีแรงขายนะคะ แต่แรงขายเขาน้อยมากค่ะ ดูนิดเดียวเอง มีโอกาสที่จะขึ้นข้างบนอีกนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ ยืนบนแนวด้วย ยืนบนแนวด้วย โซนแนวนี้มีอะไรต้านเขาอีกไหมอ๋อ เป็นโซนรับเก่าต้านใหม่นะคะ ยืนบนแนวนะคะ แล้วมี reject นะ มีโอกาสที่จะขึ้นเขียวต่อนะคะ มีโอกาสที่จะขึ้นเขียวต่อ แต่โซนนี้เป็นกรอบ sideway นะคะ กรอบ sideway เล็กๆนะคะ แนวที่จะดีดเข้าลงคือแนวต้านด้านบนนี้นะคะ ที่จะดีดเข้าลงได้ ตีรับเก่าเป็นต้านใหม่นะคะ ตีไว้เลยนะ โดนเทลงมาแล้วนะคะ กรอบ sideway นี้นะ กรอบ sideway เล็กนะคะ ปล่อยก่อน ปล่อยก่อนค่ะ ปล่อยก่อน แนวซ้อนเยอะนะคะ แนวซ้อนเยอะ มีโอกาสเทลงได้ เทแดงลงได้ ยืนยันแนว ปิดบนแนวไหมเนี่ย มองไม่ออก ปิดก้ำกึ่งแนวพอดีเลยนะคะ คงต้องลงล่างแล้วนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ แนวรับล่างเลย ลงมาค่ะน้อง ลงมา มาลึกๆค่ะ มาด้านล่างเลยค่ะ พี่รออยู่ มาลงมาเลยนะคะ ลงมาเลย ลงมาเลยค่ะน้องจ๋า มี reject ด้วยนะ ลงมาล่างเลยค่ะ ลงมาไหม อีกไหม ยังไม่มาเข้า ยังไม่มาโซนแนวรับที่สมบูรณ์นะคะ เราจะปล่อยก่อนนะ เราจะปล่อยเขาก่อนนะคะ แม้เขาจะมีโอกาสที่มี reject ขึ้นก็ตาม ถ้าเราซื้อราคาดีเราอาจจะชนะได้นะคะ ซื้อขึ้นนะ แต่ว่าแบบนี้เนี่ย เราต้องรอก่อนนะคะ รอก่อนว่าแรงขายเขาจะหมดตอนไหน เพราะว่าตราบใดที่เขายังไม่มีการแท่งเขียวหรือโดจิมาเนี่ย ยังไม่แสดงถึงการหมดแรงเนี่ย มีโอกาสที่แท่งถัดมาก็จะลงทะลุแนวนี้ไปได้ นะคะ เพราะว่าเทรนเป็นเทรนขาลงด้วยนะ เทรนย่อยนะคะ เทรนย่อย อู้ปิดบนแนวพอดีเด๊ะเลย มาก่อนน้องมาสัมผัสเส้นก่อน ไม่มาสัมผัสเส้นเลย เขายังไม่สัมผัสเส้นเลยนะคะ แต่เขาถูกส่งขึ้นไปแล้วนะ เพราะว่าเขาลงมาเยอะเกินนะคะ ลงมาลึกเกิน ปล่อยเลย ปล่อยเลย ทะลุแนวมาแล้ว มา test แนวด้านล่างนะคะ แนวซ้อนแบบนี้อย่าเพิ่งเล่นนะคะ แนวซ้อนแบบนี้อย่าเพิ่งเล่น ว้าว ลงมา retest แนวต้านเก่าเป็นรับใหม่นะคะ มีแรงซื้อผลักกราฟขึ้นนะคะ มีแรงซื้อผลักกราฟขึ้น อ้าว ตีแนวสูงที่สุดของแนวนี้ไว้ค่ะ เป็นแนวซ้อนที่จะผลักเขาลงนะคะ ตอนนี้ยังลังเลอยู่นะ อย่าเพิ่งเข้าออเดอร์นะคะ อย่าเพิ่งเข้าออเดอร์ ยังไม่มั่นใจเลยนะว่าเขาจะขึ้นได้ไหมนะคะ รอก่อน รอก่อน อย่าเพิ่งรีบค่ะ ลงมา test แนวก่อนค่ะ ยังไม่ลงมา test แนวเลยนะคะ ไปก่อนนะ ลงมา test แนวก่อนค่ะคุณขา ลงมา test แนวนิดนึงตีปลายไส้นี้ไว้นะคะ ปลายไส้เขียว ราคาล่าสุดที่เขาลงมาทดสอบ เจอเส้นกิจนะ เจอเส้นกิจที่แนวรับนะคะ อ้าว ยืนบนแนวไปแล้ว โอเค เยี่ยม รอให้เขาพ้นนี้นะคะ โอเค แนวนี้ รอให้เขาพ้น รอให้เขาพ้น รอให้เขาพ้นแล้วก็ยืนบนแนวได้นะคะ รอให้เขาพ้นแล้วก็ยืนบนแนวได้ ตอนนี้ลังเลอยู่นะ เป็นโซนลังเลแนวซ้อนดิดขึ้นดิดลงได้นะคะ กรอบนี้ ปิดบนแนวไหม ข้างบนมีแนวซ้อนนะคะ ปิมจะไม่ซื้อนะ มาสัมผัสแนวรับนิดนึงนะคะ มาสัมผัสแนวรับนิดนึง อยากให้เขาลงมาแตะด้านล่างเลยนะ ไปแล้วนะคะ โอเค ว้าว เขียวทะลุไปเลย เก่งมากค่ะ เก่งมากๆเลย เขียวเก่งมากนะคะ โอเค รอแท่งนี้ยืนยันแนวนะคะ ตอนนี้เขาทะลุไปแล้วนะ ทะลุปลายไส้แนวฟ้านะคะ ถ้าเขายืนบนแนวมีโอกาสซื้อขึ้นได้นะคะ ยืนบนแนวนี้นะ ปิดเล็กๆบนแนวนี้นะคะ เป็นโดจินะคะ แต่เทลง ถ้าเทลงมาแล้วก็ไม่ซื้อค่ะ จะไม่ยุ่งนะคะ มาซื้ออีกทีหนึ่งคือเขาวิ่งมาโซนล่างเลยค่ะ เพื่อเทสแนวนี้ก่อนนะคะ แนวที่เขาทะลุไปแล้ว อ้าว อาจจะมาเทสแนวนะเนี่ย แต่ยังมาไม่ถึงนะคะ ยังมาไม่ถึง โห ยืนบนแนวซ้อนค่ะ เสี่ยงค่ะ ยืนบนแนวซ้อนเสี่ยง แนวซ้อนเยอะเสี่ยงค่ะ ปล่อยก่อน test ไหมเนี่ย test แนวรับเก่า ต้านเก่าเป็นรับใหม่ มี reject ด้วยนะคะ มี reject ด้วย ลงมาลึกๆ มีโอกาสซื้อขึ้นได้ รอแท่งนี้ยืนยันก่อนค่ะ ว่าเขาลงต่อไม่ได้แล้ว สวยงาม สวยงาม แต่กรอบ sideway นี้ยังไม่ปลอดภัยนะคะ ปิดบนแนวไหม บนแนวไหมน้อง ไม่บนแนว แต่แนวนี้น่าจะผลักเขาขึ้นได้นะคะ รอดูค่ะ รอดูกันก่อนค่ะ รอเขายืนยันก่อนค่ะ ว่าเขาจะไปลงต่อไม่ได้ถึงกล้าซื้อขึ้นนะคะ โอเค ออเดอร์นี้ปิมซื้อขึ้นไปนะคะ ปิมซื้อขึ้นไป อ้าว ลืมเปลี่ยนราคานะคะ เยี่ยม ไม่เป็นไร ดีแล้วค่ะ เผื่อแพ้นะคะ โดนเทมาแล้วค่ะ โดนเทลงมาแล้ว แต่คาดการณ์ว่าแนวนี้จะผลักเขาขึ้นนะคะ เป็นแนวต้านเก่าทำที่เป็นแนวรับใหม่นะ ลองดูนะคะ ว่าเขาจะขึ้นได้เหมือนที่เราคิดไว้ไหม โอ้ แต่แรงขายแรงมากเลยค่ะ โซนนี้ยังเป็นโซนที่เขาต้องใช้พลังแรงซื้อเยอะเพื่อที่จะผ่านมันขึ้นไปได้นะคะ เพราะว่าเป็นแนวต้านนะ เป็นแนวต้านย่อยนะ เหลือเวลาอีก12วิค่ะ ขึ้นไปน้อง ขึ้นไป 5วิค่ะ อย่าเพิ่งลงมาแรงค่ะ โอเคเสมอค่ะ โอ้ my god ดูแรงก่อนนะคะ เขาปิดเหนือแนวน้ำเงินเรานะ ดูแรงก่อน อาจจะหมดแรงซื้อแล้วก็ได้นะคะ อ้าว ขึ้นได้ไปค่ะ นิ่งจังเลยนะคะ นิ่งจังเลย มาที่โซนแนวรับนี้อีกแล้วนะคะ โอ้ แนวซ้อน แนวนี้ขึ้นยากจังเลยนะคะ แนวนี้ขึ้นยากมาก อ่ะ ลุ้นกันค่ะว่าจะขึ้นได้ไหม เป็นแนวของโซนนี้นะคะ แนวของโซนนี้นะ ถ้าเขาผ่านได้คือเขาต้องใช้พลังเยอะมากนะ เพื่อผลักตัวเองขึ้นนะคะ แนวนี้เป็นแนวของแนวต้านนะคะ แนวต้านที่สำคัญเลยนะคะ แนวต้านที่สำคัญเลยแนวนี้นะ อาจจะแพ้ไปนะคะ ออเดอร์นี้ โอเค แพ้ไปไม่เป็นไรค่ะ แพ้ไปไม่เป็นไร แต่ว่าปิดบนแนวนะคะ เราอยู่ที่5เหรียญนะคะ ไปค่ะ โอเค ลุ้นกันนะคะลุ้นกัน เขายืนบนแนวนะคะยืนบนแนวสวยเลยนะ จึงคิดว่าแนวนี้จะทำหน้าที่เป็นแนวรับแล้วนะคะ แนวรับมีแรงซื้อส่งขึ้นนะเดี๋ยวเรารอลุ้นกันค่ะว่าเป็นเหมือนที่เราคาดการไว้ไหมนะคะ โอ้โดนเทลงมาแล้วค่ะ20 วิค่ะ โอ้โหกราฟดีดแบบนี้น่ากลัวมากเลยค่ะ ราคาไม่ดีด้วยนะคะมัวแต่เปลี่ยนราคาเงิน ถ้าเราซื้อตอนเขาเปิดแท่งมามีโอกาสชนะได้แต่ตอนนี้เสี่ยงค่ะลุ้นกันค่ะ6 วิค่ะ โอเคค่ะจบงานนะคะจบงานนะเราเก็บไปที่19เหรียญนะคะโอ้แก็ปกระโดดขึ้นไปอีกต่างหากนะ แบบเดิมเลยค่ะยืนยันแนวปิดบนแนวนะคะชนะปลายไส้โซนปลายไส้ที่เป็นแนวต้านเก่านะคะ แล้ว แท่งเราแพ้ไปที่แท่งนี้นะคะเขายังไม่ยืนยันแนวเลยนะเขาราคาปิดของเขาอยู่เหนือแนวนิดเดียวเองนะคะราคาเปิดยังอยู่เปิดที่กลางน้ำกลางแนวนะแล้วก็ขึ้นไปปิดเหนือแนวนิดนึงนะคะ แต่แท่งนี้ยืนยันว่าเขาขึ้นต่อได้นะคะยืนยันว่าเขาขึ้นต่อได้พิมพ์เลยแท่งถัดมาเนี่ยหลักการแล้วเนี่ยเราควรที่จะกดซื้อขึ้นเลยนะคะเพราะว่าเรามั่นใจแล้วว่าแนวนี้เนี่ยเป็นแนวที่สามารถขึ้นไปได้แล้วนะคะขึ้นไปได้แล้วนะคะแต่เราก็ไม่ได้กดนะคะเราก็ไม่ได้กดนะคะเพราะว่า เรามัวแต่เปลี่ยนเงินอยู่ถ้าทุกท่านเห็นก็คงจะประมาณนั้นเลยนะคะโอเคจบงานวันนี้ที่23นาทีนะคะจบงานวันนี้ที่23นาทีแนวเดิมๆรูปแบบเดิมๆทะลุแนวยืนยันแนวส่งขึ้นทะลุแนวยืนยันแนวส่งขึ้นแต่ความเสี่ยงก็ต้องระวังนะข้างบนมีเส้นกิจนะจ๊ะ <laughs> เส้นกิจที่แนวต้านแรงซื้อต้องเยอะจริงๆนะถึงจะส่งเขาขึ้นได้นะคะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้เก็บไปที่4เหรียญนะคะค่อยๆเก็บไปเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องรีบนะคะไม่ต้องรีบ นะคะไม่ต้องรีบรวยนะคะ เอาชิลๆสบายๆนะคะไม่ต้องรีบนะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้จบที่24นาทีนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ